สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เราก็จะเตรียมตัวนะคะ ไปวัดกันแล้วนะคะ เราก็จะไปกันแล้วนะทุกคน อุปกรณ์เตรียมแต่ละคนนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ
ว่าขับรถเบิดมื้อว่าน่ะ บ่ได้เซาเลยขับรถเบิดมื้อ
ไป เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราเอากับข้าวนะคะ ไปให้ทีมแม่ครัวนะคะ
เดี๋ยว ขอตั้งก่อน ขอตั้งเอาของลงก่อนเด้อ
อันนี้ใส่บาตรเหรอวะ แน่แค่
อันนึงเอาเสื้อบาตร ป้าที่บ้านเอาไปแล้วเหรอวะ
เอาไปแล้ว
เอาไปเสื้อบาตร
ไปใส่บาตร นี่นะคะ ป้าก็มาแล้ว มีแต่คนสวยๆ งามๆ สวัสดีจ้า ไปใส่บาตร
อันแกงเอาไปโฮมของเซแล้วก็ทอดเสื้อบาตร
ตัวไหนคือตัวไหน
อันนี้นะคะเสื้อบาตร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องที่ได้ร่วมบุญนะครับ เรื่องก็คือต้นนะครับ จะถวายวัดป่าห้วยบงมา อีกส่วนหนึ่งเราจะไปร่วมบุญกับพี่น้อง อันนี้ที่ท่านนะครับ จะไปร่วมทำบุญกับวัดป่าห้วยบงของเรานะครับ รวมทั้งยูทูบเบอร์นะครับ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงก็ใส่บาตรก่อนนะครับ
พาขึ้นไหล่เลย
เรียนเชิญใส่บาตรก่อนนะครับ
เราใส่บาตรก่อนอยู่บ่
ปีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดทุกปี เพราะว่าบุญห่อข้าวนะครับ ตามประเพณีโบราณเฮานะครับ เพิ่นก็พาเฮ็ดพาทำนะครับเนาะ เฮ็ดบุญห่อข้าวประดับดิน เพิ่นว่าต่อไปก็เป็นบุญข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ ก็สองบุญใหญ่ๆ นี่ก็รู้สึกว่าเป็นบุญใหญ่นะ เป็นบุญใหญ่เพิ่นว่าเนาะ บุญอีหยังก็ตาม บุญ อื่นๆนะครับ บุญกองข้าวบุญอย่างต่างๆเพิ่นว่ามันบ่ใหญ่ซ้ำบุญอันนี้ได้เพิ่นว่าเนาะ ตามประเพณีเฮานะครับก็จังไดพี่น้อง มีเวลานะครับก็มานะครับมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่นว่าเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับญาติโกโหติกานะครับที่ล่วงลับไปแล้วเพิ่นว่าเนาะ ที่บ่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ให้เพิ่นมีความสุขความเจริญนะครับทุกผู้ทุกคนเพิ่นว่าเนาะเฮาก็ ชาวพุทธเนาะพี่น้องเนาะชาวพุทธก็มักเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะในการทำบุญเพิ่นว่า บริจาคให้ทานอหย่างต่างๆนะครับช่วยเหลือนะครับผู้ยากไร้อย่างต่างๆนะครับในการเฮ็ดบุญนะครับได้หลายทางเนาะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดบุญ นะครับบ่แม่นว่าสิถ้าไปแต่มือบุญอย่างเดียวก็บ่แม่นนะครับเนาะทำบุญนี่สามารถทำบุญได้ ทุกอย่างเพิ่นว่า ได้หลายทางเพิ่นว่าเนาะการทำบุญช่วยเหลือนะครับผู้ตกทุกข์ได้ยากอหย่างต่างๆนะครับก็ได้บุญคือกันเนาะ ผู้ด้อยโอกาสอหย่างต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ในมื้อนี้นะครับเป็นชาวพุทธและชาวอื่นเพิ่นก็บ่เฮ็ด <laughs> เนาะ ชาวพุทธพุทธศาสนาเพิ่นว่าศาสนาพุทธเพิ่นก็มารวมกันทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ คนเฮานะครับมันก็หมดเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีหยังนะบ่ได้มีหยังเอาหยังไปก็บ่ได้นะครับสร้างหยังไปก็บ่ได้เพิ่นว่า ตามโบราณเพิ่นเว้าดอก เฮาเอ็ด ไว้ทรัพย์สินอย่างต่างๆนะครับ ก็ เอาไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่กรรมนำพาไปเพิ่นว่าเนาะ แล้วแต่กรรมนำพาไปสมบัติใดแท้ก็ตามสร้างได้เพิ่นว่าเนาะ ของมนุษย์ก็คือกรรมเพิ่นว่าจะชั่วดีสูงต่ำหรือดำขาวเพิ่นว่าเด้อ ตามเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตั้งแต่เกิดนะครับ ตั้งแต่เกิดกรรมตามติดไปทุกคราวทรัพย์สินเฮาเฮ็ดไว้หลายๆก็เอาไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดเฮาก็ เฮ็ดไปตามโบราณเพิ่นเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปตามโบราณเพิ่นเว้า นะครับก็ได้ซ้ำใดก็เอาเพิ่นว่า <laughs> แต่คู่มือนี้นะครับกระทั่ง พระพุทธศาสนามันก็บ่เสื่อมหรอกเนาะครับเนาะคนไหนมันเสื่อม <laughs> นะครับ <laughs> คนเข้ามานะครับห่มผ้าห่มอย่างบ่เสื่อมนะครับก็ คือข้าวๆนั่นแหละสีกากอบสีกาแก้ พระดังๆ ขั้นเทพขั้นธรรมอีหยังไปหมดนะครับพี่น้อง บ่ทนเด้ ของหมู่นี้เนาะ มีพระรูปหนึ่ง ผมก็ได้ฟังเพิ่นสัมภาษณ์อยู่ดอก เพิ่นก็เปิดเผยอยู่จักหน่อยเนาะ สีกากอบนี่ถวายน้ำนะครับเนาะ เฮือนเจดีย์นั้นก็เพราะเสาเพิ่นว่า เข้าคนนั้นก็เอาเป็นท่านเป็นผู้เพิ่นว่า ลืมตาดูแจ่มแจ้งเห็นแล้วจึงค่อยทานเพิ่นว่า บุญนั้นเป็นวิมานแก้ว คนบุญนั้นไปอยู่ บาปเป็นของอยู่พุ้น หนักจึงยังหินเพิ่นว่า คันเจ้ากินห้าสร้างว่าปัจจัยให้มันถึงเด้อเพิ่นว่าเนาะ คันเจ้ากินโฮมสร้างข้ามได้ก็บ่บาปนะเพิ่นว่า คันเจ้าทานอยู่บ้านย่อมือให้มันถึงเพิ่นว่า
ใกล้สิ คนเยอะมาก
จังใดก็เฮากินเฮาทานร่วมกันนะ
มาบาดนี้
เฮ็ดใจดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ อย่าไปหาลูกหาหลานนะ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็
มันไปหาลูกหาผัวก่อน ลงมาว่า โอ้ บ่ได้บุญเนี่ย
รอบนี้เยอะมากจริงๆ นะ
มายังไม่กลับบ้านจะให้เรา อดเอาพี่น้องเนาะ อดเอา
ใส่บาตรจนแล้วเลย
อดเอาเฉพาะมื้อนี้ละ เฮาไปเฮ็ดบุญซะก่อน เพิ่นว่า คือเพิ่นเว้านะ ก่อนจะสิ้นลมหายใจ เพิ่นว่า เฮาก็ตั้งจิตว่าพุทโธ ธัมโม สังโฆ เพิ่นว่าเนาะ คนเฮานี่อาจสิบ่ได้ตกนรกนะ เพิ่นว่า คันเฮาบ่ระลึกอันนี้เนี่ย อาจสิไปทางมันแปลกนะพี่น้องเอ้ย อาจสิไปทางที่หมู่ไปหลายๆ ผมก็เว้าประจำ เพิ่นเว้า เว้าประจำ เพิ่นเว้าประเทศจริงเรื่องไหนก็บ่มีไผพิสูจน์จักคนดอก แต่บาปบุญนี่มีอีหลีนะพี่น้องเอ้ย บาปบุญมีอีหลี ไผเฮ็ดบาปก็ได้บาปนะครับ เป็นโทษเป็นโพยเป็นหยังต่างๆ นะครับ ก็บ่ได้เว้าใส่ผู้ใด